อยากสวยไม่ใช่เรื่องผิดค่ะ แต่ว่าถ้าอยากสวยแล้วต้องมาทำร้ายร่างกายของตัวเองซ้ำๆเนี่ยปอยถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดอย่างมหันต์เลยล่ะค่ะ เราใช้ร่างกายของเราในการประกอบกิจกรรมที่เราชอบ หรือก้าวไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นการที่เราจะเลือกทานอะไรเข้าสู่ร่างกายเนี่ยมีความจำเป็นมากๆ ควรที่จะคิดเสมอค่ะว่าสิ่งที่เราทานเข้าไปนั้นจะเข้าไปบำรุงร่างกายของเรา หรือเข้าไปทำร้ายร่างกายของเรากันแน่ค่ะอย่างการเลือกทานผลิตภัณฑ์ดูแลรูปร่างก็เช่นเดียวกันค่ะ หลายคนนะคะมัวแต่กังวลว่าจะมีสารไซบูทามินไหม แต่จริงๆแล้วนะคะ ยังมีสารอีกตัวหนึ่งค่ะ ที่อันตรายไม่แพ้กันค่ะ นั่นก็คือสารที่ชื่อว่าลอคาเซลินนั่นเอง ซึ่งสารตัวนี้นะคะ ทางต่างประเทศไม่ว่าจะทางประเทศเกาหลีหรือว่าทางอเมริกาเนี่ยเขาจัดเป็นยาที่ออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทและหัวใจโดยตรงเลย แล้วก็ต้องถูกควบคุมการใช้อย่างเคร่งครัดด้วย ซึ่งในประเทศไทยนะคะ ยังไม่ได้มีการควบคุมในส่วนของสารตัวนี้อย่างจริงจัง ก็เลยทำให้หลายผลิตภัณฑ์แอบสอดไส้ตัวยาตัวนี้เข้าไป ซึ่งคนที่ทานในช่วงแรกนะคะ ก็จะรู้สึกแล้วว่า เฮ้ยทำไมมันลดไวจัง แต่หารู้ไหมค่ะว่าสารตัวนี้เนี่ยกำลังเข้าไปทำลายในส่วนของระบบประสาทแล้วก็สมองของเราซ้ำๆ แล้วก็นำไปสู่การเป็นโรคเครียดแล้วก็โรคซึมเศร้าในอนาคตอันใกล้ค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ เราจะเห็นจากคนใกล้ตัวเราเยอะมากเลยค่ะว่าเป็นโรคซึมเศร้าหรือว่าเป็นโรคเครียดกัน ซึ่งหลายๆ คนก็ดูจะมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบดีไม่น่าจะเป็นโรคเครียดได้เลยซึ่งอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เขาเหล่านี้เป็นโรคนี้ได้ ก็มาจากอาหารเสริมที่ทานเข้าไปนี่แหละค่ะ ด้วยความที่ประเทศเกาหลีนะคะ มีการควบคุมการใช้สารตัวนี้อย่างจริงจัง จึงเป็นอีกหนึ่งเหตุผลค่ะ ที่ทำให้ปอยเลือกผลิตที่ประเทศเกาหลีค่ะ เพราะทำให้ปอยมั่นใจได้ว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจะปราศจากสารปนเปื้อนที่จะเข้าไปทำร้ายสุขภาพของเราอย่างแน่นอนค่ะ อยากสวยอยากมีรูปร่างที่ดีไม่ผิดค่ะแต่ถ้าอยากสวยแล้วรับเอาสารที่มันไม่ดีเข้าร่างกายซ้ำๆเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดมากค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก่อนที่จะเอาอะไรเข้าสู่ร่างกายต้องคิดให้เยอะเลยว่าสารตัวนั้นดีต่อสุขภาพหรือไม่นะคะ